five minutes podcast brought to you by House หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ at at h a u s หกสี่ House หกสิบสี่ วันดีๆ เริ่มต้นที่นี่ สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ บทความจาก Tim Denning ใน Mind Cafe นะครับ เขาบอกว่ามันมี pattern ของคนที่ไม่มีความสุขที่ที่มันชัดเจนมาก จนเราไม่สามารถปฏิเสธหรือมองข้ามไปได้เลยนะครับ มี pattern อะไรบ้าง อันที่หนึ่งฮะ พยายามจะทำตัวเป็นปกตินะครับ เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยอยากจะทำตัวเป็นปกติตาม norm ของสังคม และสังคมก็มีไอเดียที่แสนประหลาดเกี่ยวกับคำว่าความสุข อาทิคุณต้องมีบ้าน มีรถ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่งงาน อย่างเรื่องบ้านอย่างเงี้ยนะฮะ หลายคนมีความเชื่ออย่างแท้จริงเลยว่าต้องมันต้อง คือผมไม่ได้บอกว่ามีบ้านหรือไม่มีบ้านดีไม่ดีไง แต่ว่ากำลังจะบอกว่า เอ้ย มันไม่ได้หมายความว่าการมีบ้านเนี่ย มัน มันคือเส้นชัยแห่งอะไรบางอย่างที่สังคมกำหนด ดังนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันทำให้คุณไม่มีความสุขนะฮะ ก็อย่าไปสนใจมันมากนะฮะ อันที่สองฮะ มีความคาดหวังกับสังคมมากกว่าความคาดหวังกับตัวเอง หมายความว่า เอ้ย ทำไมไม่เกิดขึ้นนู่นนี่ต่างๆนานา แต่ว่าไม่เคยพยายามผลักดันตัวเอง คิดว่าแบบโลกมันไม่ยุติธรรม ซึ่งมันก็ไม่ยุติธรรมจริงนะ แต่ว่าเราเองก็ต้องทำอะไรบางอย่างฝั่งตัวเราด้วยนะฮะ เราจะไปโยนไปให้เป็นภาระของสังคมอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ ข้อที่สามคือไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมาอย่างต่ำห้าปีแล้วนะครับ กระบวนการในการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นกระบวนการในการ transform ตัวเอง ถ้าคุณไม่เรียนรู้แปลว่าคุณหยุด transform ตัวเองนะครับ อันที่สี่ครับคือพยายามที่จะเอาใจผู้อื่น หรือว่าทำให้คนอื่น ชื่นชอบสนใจในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเหมือนกับเอาใจคนอื่นมากเกินไปก็คือเอ่อเพื่อนจะไปทำอะไรก็ยอมทำหมดเลย เพียงเพราะว่าเรากลัวเพื่อนไม่รักนะฮะนั่นจริงๆแล้วบางอย่างมันโอเวอร์ไปมาก หรือซื้อของแพงๆมาเพื่อที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเจ๋ง อีกอันนึงเขาบอกว่าเราให้พลังกับความคิดลบมากจนเกินไปนะฮะมากจนเกินไป เจมส์เคลียร์เคยบอกว่า a happy life consists not in the absence but in the mastery of hardship ชีวิตที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีความทุกข์นะ แต่ว่าคุณจัดการกับความไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าความทุกข์เนี่ยว่ายังไง หรือว่าความลำบากนี่ว่ายังไงนะครับ อีกอันนึงซึ่งผมชอบมากเลยนะเขาบอกว่าเอิ่มคนที่มีความทุกข์จำนวนมากเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมไปถกเถียงในออนไลน์ ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา คุณไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยจากการถกเถียงในออนไลน์ บางทีจะถูกฟ้องเอาด้วยเนี่ยนะฮะ แล้วคุณไม่สามารถเปลี่ยนใจใครได้เลย เพราะฉะนั้นหากคุณมีนิสัยเหล่านี้อยู่นะครับ ลองพิจารณาดูแล้วก็เลิกบ้างอาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ วันดีๆเริ่มต้นได้ที่ House หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซักยิ่งนุ่ม สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์หรือ ไลน์ at at h a u s หกสี่ เพียงกรอกโค้ด five minutes รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ แปดพัน บาทขึ้นไป พิเศษภายในเดือนกันยาถึงตุลาคมนี้เท่านั้น